สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่komratouy jaranin ครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมลูกนกอีแพดนะครับ นกอีแพรดนะครับ โดยลักษณะรูปทรงของ รังนะครับ เป็นรูปทรงถ้วยนะครับ สำหรับรังนี้น่าจะมีสองตัวนะครับ โอ้ดูความฉลาดมันครับทำ ไว้ใต้ใบกล้วยนะครับ ป้องกันแดดป้องกันฝนได้ดีมากครับ แม่มันอยู่ข้างๆผมเองนะครับ แป๊บๆอย่างนี้นะฮะ และรู้สึกว่ามันจะ สัญชาตญาณนะครับ เมื่อมีการเฝ้ามองดูมันจะนิ่งนะครับ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงสักแอะเลยครับเพื่อนๆดู บ๊ายบายครับ